ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะ ก็กลับมาเจอกับไตอีกแล้ว สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเฮ็ดเอียงวะ เราจะมาโชว์เสื้อผ้าที่เราไปช็อปมา เพื่อที่เราจะเอาไว้ใส่ช่วงคริสต์มาสปีใหม่ หรือสั้นๆก็คือเหอะนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยเราคืออยู่ที่อเมริกาเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าที่เราไปช้อปปิ้งมาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเสื้อผ้าที่ไว้ใส่ช่วงหน้าหนาวซะส่วนใหญ่เนาะ โอเค เอาล่ะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันดีกว่าว่าเราไปช็อปอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลย จุดแรกเลยนะคะ เราก็ไปช็อปของ เอช แอนด์ เอ็ม มานะคะ นี่ยังอยู่ในถุงอยู่เลย เปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะก็จะใส่ให้ดูด้วยนะ เออ คือตัวนี้แบบน่ารักมาก เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ นี่เลย เป็นคาร์ดิแกน ออกแนวจะแบบมีความ crop ๆหน่อยอะนะคะ ไม่ได้แบบยาวมาก แต่ที่ชอบก็คือตรงกระดุมเขาอะค่ะ ทุกคน ดูดิ เออ มันทำให้แบบดูมีอะไรอะไร ของ เอช แอนด์ เอ็ม อะที่ได้มาเขาจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แน่ใจนะ ทั้งเว็บไซต์นะคะ เราก็เลยต้องจัด แล้วคือแบบเราจำราคาไม่ได้อะทุกคน ตัวนี้น่าจะไม่เกิน สิบห้า เหรียญหรอกมั้ง ที่จ่ายไปแล้วอะนะคะ อันนี้เป็นเสื้อเบอร์ เอ็กซ์ เอส นะคะ อ่ะ เคลียร์พื้นที่หน่อยสิ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ มันก็จะมีความ crop แต่ว่ามันไม่ได้แบบสั้นขึ้นไปมากนะ ถ้าใส่กับกางเกงที่แบบเอวสูงหน่อยเนี้ยก็พอดีหรือว่าเกงต่ำๆก็จะแบบโชว์ตรงนี้หน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นประมาณนี้ นี่ แขนก็ยาวอยู่นะ ก็ลูดขึ้นอะไรเงี้ย เออ ใส่อย่างนี้ก็ได้ อ่า เก๋ไปอีก แล้วเราก็ได้ เอ่อ กางเกงยีนมาด้วยนะคะ เอาเป็นสีนี้ดีกว่า ได้กางเกงยีนจาก เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้ก็คือเป็นทรงที่ดูในเว็บไซต์แล้วแบบ เฮ้ย มันเป็นทรงที่เราอยากได้ คือก็เอวสูงเหมือนเดิม High Rise แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะมีความบานนิดนึง ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า <laughs> เราจะใส่ได้หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่กางเกงของ เอช แอนด์ เอ็ม อะเราจะใส่เบอร์สูงไง ดีเทลไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือแบบเรียบๆเลย กระดุมก็ธรรมดาปกติ อันเนี้ยคือลดราคาแล้วคือราคาดีมากๆ ก็ประมาณสิบกว่าเหรียญนั่นแหละ แต่คือนะ นี่ ข้างหลังก็จะมีกระเป๋า ธรรมดาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีแบบ detail อะไรของของ เอช แอนด์ เอ็ม ไม่มีปงไม่มีป้าย ส่วนขาเนี่ย การตัดเย็บเขาจะเป็นแบบประมาณนี้ เออ คือในรูปอะมันจะเป็นประมาณแบบเท่ากับ angle ของนางแบบ ด้วยความที่นางแบบเขาสูงไง แต่ถ้าเราใส่อะเราร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ก็คงจะเป็นขายาวนะ <laughs> คืออย่าไปคาดหวังอะไรมันมากนะคะ ถ้าอยากจะให้มันเป็นขาเต๋อขึ้นมาหน่อยก็ต้องตัดเอาเนาะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลย ธรรมดาเลยเรียบๆ นี่นะคะทุกคนสำหรับกางเกง เฮ้ย ใส่แล้วคือแบบ มันคือใช่เลย มันคือใช่ภาพที่เราที่เราวาดไว้เลยนะคะ คือถึงแม้ว่าตรงขาจะยาวกว่าที่เราคิดไว้ แต่ก็คือแบบ ก็ไม่แย่อะทุกคน แล้วคือ เฮ้ย มันใส่ได้อะ คือแบบ คือสูงแบบสูงจริงๆอะทุกคน คือสูงแบบปิดสะดืออะ เออ เฮ้ยได้อะ เก๋อะ ใส่แล้วแบบ ก้นไม่รีบ โอเคได้อยู่ เอ้ยได้ ชอบเลยอะ ดิดึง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  happy ชอบ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นแบบเดียวกันเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นสียีนนะ ขอแกะก่อน คือชอบไง ชอบทรงก็เลยซื้อมาสองสี เป็นคนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าชอบอะไร แล้วก็จะซื้อที่มันเหมือนกันแต่คนละสี ก็ไม่รู้ทำไมมีใครเป็นแบบเรามั่งที่แบบ เออ ถ้าชอบเราจะต้องมีแบบ มีหลายสีอะไรเงี้ย นี่นะ โอเคทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นสียีน เฮ้ย ทำไมฉันชอบตัวนี้อย่างนี้เนี่ย คือสีดำก็ชอบ สียีนก็ชอบ เป็นอะไรที่แบบ อ้าย จะกลายเป็นยีนโปรดตัวต่อไปของเรา คือบอกเลยว่าดีใจมากๆที่ซื้อมาสองสี คือชอบอะ ชอบมาก เออ ลืมบอกไปว่าตรงเนี้ยนะคะ เขาไม่มีกระเป๋าให้นะคะ เขาไม่มีกระเป๋า แต่เขามีกระเป๋าตรงนี้ให้นะคะ เหมือนเป็นกระเป๋าลับนิดหน่อยนะ ตรงนี้นะคะ เฮ้ย I love I love I love ก็ไม่ได้ยาวมากนะ พูดถึงอะ ความยาวก็กำลังดีนะ เออ แต่แบบ ดีใจ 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 อ่ะ จะส่องอีกนานไหม กระจกอะ นานไปแล้ว <laughs> ยังอยู่ที่ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ตัวนี้คือน่ารักอะ น่ารักแบบ ผู้ดีแบบ สีขาวอะไรอย่างเงี้ย นี่ จะเป็นแบบเสื้อทรงใหญ่หน่อยนะคะ เหมือนทรงกระบอก แนว oversize ทรงกระบอกอะไรอย่างเงี้ย ที่ชอบ detail ของเขาก็คือตรงกระดุมอีกแล้วจ้าทุกคน นี่ กระดุมคือแบบ องค์หญิงองค์หญิงอะ ดูดิ detail ต่างๆ เอ่ยสามเมตร ประมาณนี้คอปกแล้วด้านหลังก็คือแบบ นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบอย่างนี้ทุกคน แล้วคือคว้าคว้า แล้วคือผ้ามันเป็นแบบ ขนนุ่มๆอ่ะดูดิ เออ ตัวนี้ก็เบอร์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเก้าสิบเก้า ก็ประมาณ สามสิบ เหรียญ อันนี้ค่อนข้างจะแพงนิดนึง แต่ว่าก็คือซื้อมาได้ในราคาลดด้วยเนาะ มันก็จะดูใหญ่ๆหน่อยอะนะ นี่จะติดสามกระดุมอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยน่ารักอะ เออ แขนจะเป็นแขนแบบเท่าไหร่สามส่วนเหรอ เออ ก็ปิดข้อศอกได้พอดีอะนะ จะแบบปลดกระดุมนึงก็ได้นะ ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็แบบ เออ เปิดอย่างนี้หน่อย อ่า นี่ขนาดใส่กับนาฬิกาของ Daniel ยังดูดีเลยอ้อขออนุญาตคั่นโฆษณานิดนึงนะคะ ก็คืออยากจะโฆษณานาฬิกาของ Daniel Wellington นะคะ แล้วก็ Jewelry Accessory อะไรของเขานะ คือตอนนี้เขามี เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ Jewelry ออกมาใหม่นะคะ ก็จะมีด้วยกัน สาม Collection นะ Collection ที่ตักเลือกมาเนี่ยจะเป็น Collection Aspiration นะคะ ก็จะเป็นสร้อยแบบนี้เลยนะ สี Rose Gold แล้วมีแบบ เอ่อ กลมๆสีขาวนะคะ แล้วตรงนี้จะมีลายเขียนว่า Daniel Wellington แล้วก็มันจะมากับ เอ่อ เซตตุ้มหูนะ ก็จะเป็นเหมือนกัน คือจะมีความแบบ มินิมอล ดูดี มี มีคลาส อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูดี มีสไตล์แบบเรียบๆหรูๆ สไตล์ Daniel นะคะ แล้วก็นาฬิกาตัวนี้เรือนนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่นะคะ จะเป็น two-tone เลย จะเป็นสีดูโอนะคะ สีเงินกับสีทอง แล้วข้างในเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเม็ด เอ่อ เม็ดเพชรนะคะ จะเป็นเพชร แต่ไม่ใช่เพชรจริงนะทุกคน ประมาณนี้ คือสวยมาก อันนี้เป็นสีใหม่ รุ่นใหม่สวยนะคะ แล้วก็ตักมีแหวน อันนี้จะเป็นแหวนอยู่ในคอลเลกชันของจิวเวลรี่เอ่อ สามลายใหม่เนาะ แต่เราจำชื่อไม่ได้ น่าจะเอเลนหรือเปล่า คือนาฬิกาที่เป็น two-tone แบบนี้นะคะ เราสามารถใส่จิวเวลรี่ที่เข้ากันได้ทั้งที่เป็นสีทองแล้วก็สีเงินเลย ซึ่งตักก็เลือกเป็นสี สีเงินมาใส่เข้ากันนะคะ เออเนี่ย อย่างนาฬิกาแล้วใส่กับเสื้อตัวเนี้ย เฮ้ยดูดีนะ ดูแพงอะดูมีอะไร ส่วนด้านนี้ตักใส่เป็นกำไลนะคะ ก็เป็นกำไลของ Daniel นะ ประมาณนั้นสองอันนะคะ ถ้าใครที่แบบสนใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ อยากจะซื้อจะบอกว่าช่วงช่วงเนี้ย ถ้าซื้อแล้วมันจะคุ้มนะ มีทั้งนาฬิกาที่ลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อครบเท่าไหร่อ่ะ สี่พันห้าร้อย ได้จิวเวลรี่ฟรี หนึ่ง ชิ้นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีโค้ดนะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้ลดได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งโค้ดของตักเอาไว้ที่กล่อง information ข้างล่างนะคะ ยังอยู่ที่ เอช แอนด์ เอ็ม นะทุกคน คือเราซื้อมาหลายชิ้นมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเวตเตอร์นะคะ ตัวนี้ โอ้โห คือเสื้อผ้าเราอะไม่ค่อยมีแบบสีสันอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ สีประมาณเนี้ยคือไม่มีเลยเนี่ย เป็นตัวแรกในตู้เลยนะเนี่ยนะ ช่วงเทศกงเทศกาลอะไรเงี้ย สีสันก็ต้องมานิดนึงป้านอกจากสีเขียวสีแดงอะไรประมาณเนี้ย สีทอง สีเงิน เออ ใส่สีสีอย่างนี้บ้างก็ได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> นะ อันนี้คือแบบก็สเวตเตอร์เรียบๆเลยนะคะ ผ้าไหมพรม ชีวิตประจำวันของตั๊กอะตั๊กชอบใส่เสื้อไหมพรมนะ เพราะวัน อุ้ย ตีปากเลยเหรอ <laughs> เพราะมันให้ความอบอุ่นได้ดีอะเนาะ นี่ <laughs> รู้สึกว่า เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ มันมีความแบบไม่ได้ม่วงจ๋า มันมีความอมน้ำเงินอมแบบยังไงอยู่อะ ซึ่งก็จะมีความตัวใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้เบอร์ เอ็กซ์ เอส แล้วนะ เออ รูดแขนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบมีความโชว์นาฬิกงนาฬิกาจิวรงจิวเวลรี่ประมาณนี้นะคะ นี่แค่นี้ก็ดูดีแล้วอะทุกคน มีสร้อย ประมาณนั้น อย่างนี้เลย เออ เยอะ <laughs> ตัวต่อไปเลยแล้วกัน เสื้อไหมพรมอีกแล้ว แต่คนละสี อย่างที่บอกไปว่าถ้าชอบก็จะซื้อมากกว่าหนึ่งสีนะ ซึ่งเราก็ซื้อสีดำมา นี่ คือสีดำเป็นอะไรที่แบบมันต้องมีในตู้ ไม่มีไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีดำแขนยาว เสื้อสีดำแขนสั้น เสื้อสายเดี่ยวสีดำ แม้กระทั่งเสื้อสเวตเตอร์สีดำ คือยังไงมันต้องมีเป็นอะไรที่ basic แล้วในตู้เราขาดไม่ได้ทุกคน เออ ประมาณนี้ แล้วคือสีดำอ่ะมันก็จะมีหลายดำด้วยนะ จะมีแบบรัดรูปเอย มีแบบว่า baggy หน่อยตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกันเลยนะคะ มีความแบบ oversize แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละ เบอร์ เอ็กซ์ เอส นะ ประมาณนี้ ธรรมดามาก สีดำนะคะ ถัดมาจะเป็นสีเขียว เหมือนกัน ซื้อซ้ำกันสองตัวยังไม่พอนะ นี่คือสาม คืออะไรแม่ แต่เป็นสีเขียว ซึ่งเป็นสีเขียวที่แบบเราตามหามานานแล้วแบบเนี้ยทุกคน เราอยากได้สีเขียวที่เป็นคล้ายๆกับ เอ่อ ใบไม้ที่แบบ ใบไม้สดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เนี่ยเขียวแบบเข้มๆได้แล้ว ได้เสื้อใส่แล้ววันคริสต์มาสอะทุกคน นะ ทุกปีเราก็จะใส่สีแดงไง คริสต์มาสปีนี้ขอใส่สีเขียวแล้วกัน ฮะ เพราะว่า เพราะว่า Thanksgiving เราใส่สีแดงไปแล้ว อ๋อ คริสต์มาสสีเขียวเลยจ้า เป็นไงล่ะ เคยได้นะ สวยเลยอะ ถัดมาจะเป็นของ Banana Republic เมื่อก่อนอ่ะเราไม่ค่อยชอบของ Banana เท่าไหร่นะ แต่หลังๆเนี่ยคือมองหาเสื้อผ้าที่แบบดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การตัดเย็บดีหน่อย แล้วก็เอ่อสามารถใส่ได้เรื่อยๆ ก็คือแบบเป็นสไตล์เรียบๆ ดู ดูผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ เจลราคาดีงามมาก เออ ก็ยังคิดอยู่ว่าน่าจะช็อปมาเยอะกว่านี้ แต่คือแบบ เออ เหมือนหมดโควต้าแล้ว <laughs> อะไรเงี้ย สเวตเตอร์อีกแล้วจ้ะ แต่เป็นสีดิดา เป็นสีอมแดงๆ เป็นแบบ เป็นสีไม้ไม้บูทวูดนะคะ ไม่เคยมีอะอยากได้ มันมีความแบบน้ำตาลอมแดง แต่มันก็ไม่เชิงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เบอร์กันดี้อ่ะ ไม่ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย แต่แบบสวยอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่าผ้าต่างกันมาก การตัดเย็บก็ต่างกันมากกับของ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้จะเป็นสเวตเตอร์ที่แบบ คือราคาเขาไม่ได้แบบสูงมากใช่ไหม ดูแค่ตรงหัวไหล่นะ แล้วดูตรงหัวไหล่ของ ของ เอช แอนด์ เออ ไม่ใช่ ของ Banana ดูดิทุกคน อ่า มันต่างกันนะ ผ้าไหมพรมมันก็แบบเย็บต่างกัน ถักต่างกัน เห็นไหมคะ อันนี้จะดู ดูแพงกว่า อย่างนั้นแหละ ประมาณนั้น ฉันมีครบทุกสีเลยว่ะ <laughs> แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเรียบๆเลยนะ ไม่ได้มีลวดลายอะไรเลยนะ แล้วก็ขนซื้อมาแบบ สามสี่สีอ่ะ บ้าหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้ ตัวนี้ของ Banana จะเป็นเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ซึ่งจะมีความแบบพอดีตัวนิดนึง แล้วตรงข้างๆก็จะมีความแบบ เออ นะ มีกิมมิกนิดหน่อย มีความผ่า ตรงชายก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย คือสีนี้มันแบบ มันขับผิวเรามากเลยอะ เฮ้ย ได้อะ วิชอบ โอเคมากเลย อ๋อ เอาสร้อยออกมา นี่ เดี๋ยวดึงดึงอันนี้ออกก่อน เออ วิสีนี้ได้เลยนะคะ จะหัวเราะตัวเองก็ไม่ทันแล้วแหละ คือเสื้อไหมพรมอีกแล้วนะคะ แต่ทุกคนดูสีก่อน อ้า my gosh คือสีแบบ ไม่คิดว่าจะซื้อสีนี้อะทุกคน คือแบบ ฮัลโหล คุณเห็นฉันหรือเปล่า ฉันมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ อันนี้เป็นไหมพรมที่แบบค่อนข้างบางหน่อยนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าชื่อเรียกเขาคืออะไร แต่ก็คือมันจะแบบนะ ผ้าไม่หนามาก อันนี้จะหนากว่านะคะ ซึ่งอันนี้ราคาก็จะถูกหน่อย เอ่อ ตักซื้อเบอร์ เอ็กซ์ เอส เอาล่ะ เฮ้ยได้ อ่ะ ยังไง ยังไง สีนี้ เฮ้ย มันก็ดูจดใจจดใจดีนะ มันมีความแบบม่วงๆ ชมพู บานเย็น เลดี้บานฉ่ำ อะไรอย่างนี้ เราสามารถเยอะได้กว่านี้อีก <laughs> ประมาณนั้น ชอบนะ โอเค สีนี้สวย เพื่อนๆว่าไงอะ โอเคปะ แต่ก็คือต้องโอเคแหละ เพราะว่าเอาคืนไม่ได้แล้วนะคะ เออ มันแบบ final sale <laughs> สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น สเวตเตอร์ ผ้ามันคนละแบบอะ มันเป็นเหมือนผ้าคัตตอนอะทุกคนนะ ก็เป็นสีกรมท่าเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะมีลวดลายพิมพ์นิดหน่อยนะ อันนี้จะเป็นเบอร์ เอ็กซ์ เอส อันนี้คือแบบลดราคาดีมาก จากราคาที่แบบ สี่สิบเก้าเก้าเก้า ก็ห้าสิบเหรียญนะนะ อันนี้ลดเหลือแบบ สิบ เหรียญ หรือว่า สิบสอง ประมาณนั้นนะ คือแบบ ก็ต้องเอาแล้วแหละ อืม ก็ต้องเอาแหละ ใส่อยู่บ้านชิลๆก็ได้ ประมาณนั้น เออ เอาล่ะทุกคนก็หมดแล้วนะคะ ที่แบบ เออ ช้อปปิ้งมานะ สำหรับเสื้อผ้านะคะ อยากต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับสิ่งดีๆ สดใสสดใส มีชีวิตชีวา happy happy อะ ประมาณนั้นนะคะทุกคน ลองดู ลองจากสิ่งเล็กๆดูก็ได้ เพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนประสบเจอเนาะ ทุกๆประเทศเลยที่แบบเจอโควิด เจอความโศกเศร้า บางคนสูญเสียคนในครอบครัวไปด้วยโรคร้ายหรืออะไรนะคะ เออ จิตใจเราแย่ เราแบบเศร้า เราอะไรเงี้ยนะคะ บางทีการแต่งกายหรือการลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้น หรืออะไรการที่แบบทำอะไรเล็กๆเล็กๆน้อยๆ เอ่อ นะ ให้ ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ช่วยได้นะทุกคน เออ ก็ลองทำดูนะคะ โอเค สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้รับความเพลิดเพลินไปกับเราด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะคะ มาช้าแต่มานะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ